ครับเพื่อนๆนอกบ้านก็ฝากมาบอกว่าให้นัทร้องเพลงนี้ให้ดีๆซึ่งผมเชื่อนะครับว่าไม่ว่านัทจะร้องเพลงอะไรก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเพลงนี้ก็คือเพลง อยากให้รู้ว่าเหงาจากนัท วี หนึ่งครับ
แค่เพียงหลับตาเมื่อไร ก็มีแต่เพียงหน้าเธอ ตื่นขึ้นมาก็เจอเรื่องราวที่ผ่านมา ไม่อยากจะรบกวนให้เธอมาพบหน้า แต่คิดถึงเธอ เหลือเกิน ไม่อาจห้ามใจได้เลยก็เลยต้องโทรหาเธอ อยากได้ยินเสียงเธอแค่พอชื่นใจ ก็คุยยังเพื่อนเธอคนหนึ่ง ก็ได้ อยากให้เข้าใจ เท่านั้นเอง อยู่คนเดียวใช่ไหม หรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยได้ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแทบขาดใจ เก็บในใจไม่ไหวถึงโทรบอกเธอ ถ้าใครคนนั้นของเธอเกิดหวาดระแวงขึ้นมา แค่มีเพียงสายตาให้เธอลำบากใจ ก็อยากจะพูดลาคำหนึ่ง ง่ายๆบอกว่าหัวใจ ยังรักเธอ อยู่คนเดียวใไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยได้ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแทบขาดใจ เก็บในใจไม่ไหวถึงโทรบอกเธอ ถ้าใครคนนั้นของเธอเกิดหวาดระแวงขึ้นมา แค่มีเพียงสายตาให้เธอลำบากใจ ก็อยากจะพูดลาคำหนึ่ง ง่ายๆบอกว่าหัวใจ ยังรักเธอ บอกว่าหัวใจ ยังรักเธอ
นัท วี หนึ่งครับ เชิญ commentator เลยนะครับท่านแรกครับคุณไก่ครับเชิญเลยครับ
ฮัลโหลครับผม สำหรับน้องนัทนะครับ สวัสดีครับนัทค่อยๆเดินนะ เอ่อสำหรับ นัทก็ร้องเพลงช้าได้ดีนะครับเพราะว่าเสียงนัทก็มีความนุ่มนวลอยู่นะครับอย่างที่ที่ผ่านๆมาก็เป็นเช่นนั้นแต่จุดหนึ่งที่พี่ยังรู้สึกว่านัทยังไม่ได้ยังไม่ได้แก้ไขอะตรงนี้ก็คือว่าส่วนของเสียงที่ติดคอ บางครั้งมันดีนะมันดีกับการที่เหมือนกับการเราสะอื้นอะไรอย่างเงี้ยครับเออ อย่างเงี้ยมันออกมาอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแต่ว่าบางครั้งมันเยอะไปแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยคือนะฮะเพราะคือมันจะเหมือนกับเหมือนกับ มันมันเหมือนกับคำไม่ค่อยออกมากกว่า นะครับส่วนเรื่องอย่างที่สองก็คือเสียงสั่นเสียงสั่นนี้เรายังแก้ไม่ได้พี่สังเกตอย่างหนึ่งคือว่าตอนที่เราร้องเพลง All I Ask of You เนี่ยที่อาทิตย์อาทิตย์ก่อนนะครับอันนั้นเสียงเราเสียงเราดีนะคือมันมีความมันไม่ค่อยสั่นมากมีเนื้อเสียงอยู่เอาตรงจุดนั้นมาใช้กับเพลงไทยบ้างนะครับน่าจะลองเอาตรงจุดจุดนี้มาแล้วก็ นอกนั้นก็พี่ก็ว่าโดยรวมๆก็โอเคครับครับครับ
ขอบคุณครับ คุณตาลครับเชิญครับ
ค่ะ วันนี้ก็ท่าทางของนัทบนเวทีสวยขึ้นนะคะ มีมุมที่ ดูดีขึ้นแล้วก็กระจายกระจายบนเวทีดี แล้วก็เรื่องของเสียงก็เห็นด้วยกับพี่ไก่มากๆเลย เพราะว่ารู้สึกมันชัดมากกับตรงเสียงที่ปิดคอนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้นัทจะดีไซน์การร้องใช้ลมเยอะเกินไป เหมือนกับท่อนหนึ่งก็จะเป็นเสียงลมอีกลมอีกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ไม่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเท่าที่ควรนะคะ ก็ ยังไงก็ลองกลับไปดูแล้วก็ปรับปรุงอีกนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ปังครับว่าไงครับวันนี้
ครับน้องนัทจะเหงา มากๆเลย นัทเป็นคนที่ตีโจทย์เพลงได้เก่งนะครับมีอารมณ์ร่วมไปกับเพลงได้ดีมากๆอันนี้ชมทุกวีคเลยนะครับ แต่มีเรื่องที่ต้องแก้ไขนะครับอย่างแรกเลยคือจังหวะนะครับจังหวะบางทีเร่งไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลักษณะการใช้เสียงอย่างที่พี่ๆทั้งสองได้บอกไปแล้วนะครับก็ไปปรับปรุงเก่งขนาดนี้เดี๋ยวก็ทำได้เองนะครับอ๋อสามคนที่เอาไปให้คุณแม่เลือกเนี่ยเหลือมายังไงบอกพี่ด้วยนะครับ
พี่ปังครับ
ครับ
มีคนฝากถามว่าตกลงพี่ปังเนี่ย
ครับ
ชอบผู้ชายหรือผู้หญิง
<laughs> อาต้อยคิดว่าไงล่ะครับ
ผมก็สับสนเหมือนกันแหละครับ
<laughs> สับสนต่อไปครับอาต้อยครับ
เอายังไม่บอกใช่ไหมฮะ แล้วก็ผมก็สับสนต่อไปเรื่อยๆกันแล้วกันครับ
ดี